ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ลัคนาจะสถิตที่ราศีพิจิก ตนุรักษ์คือดาวพระอังคาร ที่มาสถิตอยู่ที่จุดจอมฟ้าเรือนกัมมะ กุมกับดาวพระจันทร์ ดาวพระพุธ แล้วก็ดาวพระศุกร์ สาม สอง สอง สี่ สี่ หก และ หก สาม น่าสนใจยิ่งนะ เพราะว่าสถิตอยู่ที่จุดจอมฟ้า มองไปเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคะ ดาวทั้งสี่องค์นี้ โดยมีดาวเจ้าเรือนคือดาวพระอาทิตย์ที่สถิตอยู่ในเรือนสุภะกุมกับดาวพระเกตหนึ่งเก้าในเรือนของดาวพระจันทร์ อาจจะเป็นหนึ่งสองหรือเก้าสองก็ได้ น่าจับตามอง หนึ่งสองสองหนึ่ง ที่ได้ตำแหน่งเกษตรแรกเรือน สุภกัมมะ กัมมะสุภะงดงามยิ่งนัก และเรือนกัมมะยังเล็งกับดาวพระเสาร์อีก ดูให้ดีๆนะ ถึงความแข็งแรงของเจ้าชะตาราศีพิจิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้พระมฤตยูเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ สอง สาม สี่ หก ได้มุมจัตุโกณ เก้าสิบ องศา แต่เนื่องจากในจุดจอมฟ้าเนี่ยมีดาวถึงสี่องค์ ทำให้ยากต่อการที่เราจะหยิบจับขึ้นมา เพราะดาวพระอังคารก็เป็นลมในเรือนไฟ อังคารเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรี และดาวพระพุธก็ได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชค ก็ระวังนะราชาโชคสององค์คือสี่แล้วก็ห้า ดาวพระพุธและดาวพระพฤหัสบดี แต่ถ้าเป็นสี่องค์นี้นะ พระอังคารโดดเด่นกว่าเพื่อน เป็นอันดับหนึ่ง แต่ดาวพระจันทร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งเกษตรแลกเรือน สองหนึ่งหนึ่งสอง อย่างนี้เลย ส่วนสี่หกเนี่ยได้ดาวคู่ธาตุน้ำ สามหก ดาวคู่มิตรใหญ่ สุขปากหวานอังคารรับเอา และสองสี่ก็ดาวคู่มิตรที่งดงาม ก็ดูไว้นะคะ เพราะว่าจะว่าไม่สำคัญก็ไม่ได้ จะว่าโดดเด่นเลยก็มีหลายองค์ ยากแก่การหยิบมายิ่งนัก เพราะจะหยิบจริงๆเนี่ยหยิบได้หมดเลย เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดสี่ และยัง เจ็ดศูนย์ อีกนะคะ ระวัง ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ยระวังดีๆ อาจารย์เขียนไว้ให้แล้วนะ ส่วน ห้าแปด คือดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระราหูที่ได้ตำแหน่งเทวีโชคของพระราหูและราชาโชคของดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย ก็ระวังไว้เพราะกุมลัคนา อาจารย์ว่าไม่นานเกินรอ ออกแน่นอน ห้าแปดแปดห้า เนี่ย ห้ ห้าแปด แปดห้า หรือ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ก็อาจจะเป็นไปได้ พระมฤตยูสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์ ศูนย์หก ยังได้เลย และเล็งกับเจ้าชะตาคือดาวพระอังคาร ศูนย์สาม ก็ได้นะคะ อาจารย์พูดเยอะเลยก็ต้องพูดนะคะ เพราะว่าให้ดูเป็นไกด์ไลน์ไว้ แต่ที่เน้นเลยคือ ห้าแปด ห้าศูนย์ แปดศูนย์ แปดเจ็ด เจ็ดห้า สี่องค์เนี้ยเล่นได้เลย แต่ถ้าไม่รู้จะเล่นอะไรก็ ห้าแปด ศูนย์เจ็ด เลย และ หนึ่งเก้า เนี่ยเขาสถิตอยู่ในเรือนสุภะนะคะ ส่วน แปดสาม เจ็ดแปด หนึ่งสาม เนี่ยที่น่าสนใจเพราะว่า ห้าแปด เนี่ยสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคาร ห้าสาม แปดสาม และ เจ็ด สถิตอยู่ในเรือนของ แปด ก็คือ เจ็ดแปด นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเขียนไว้ให้เลย เพราะว่าโดดเด่นแล้วก็ไม่ซับซ้อนด้วย แปดห้า โยกหน้ากับดาวพระเสาร์ก็จะเป็นในรูปแบบของ เจ็ดแปด เจ็ดห้า ระวังดีๆนะชุดตรีเทพเนี่ยนะคะ แล้วก็ระวัง ศูนย์แปด ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์เจ็ด ไว้ด้วย ส่วน หนึ่งเก้า เขาโชว์ให้เห็นชัดเจนอยู่แล้ว รอที่จะมานะคะ และก็ระวังเกษตรแลกเรือนสักหน่อยหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข ถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ